อร่อยชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ร้องลั่นอยากชิมตัวสั่น เที่ยวไปชิมไปทุกวันอาหารคาวหวานแปลกหูแปลกตา
เอาละอาจารย์อมรินทร์
ครับ
อีกหนึ่งตำรับล่ะเราอยากกินข้าวซอยบอกมีข้าวซอยไม่ใช่หรอ
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวซอยสิบสองปันนาคือ เอ่อที่เชียงของมีนะครับ
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำพริกที่ผสมถั่วเน่าสิบสองปันนาลงไป
ใช่ครับ
การปรุงรส
อยู่ที่การ การปรุงรสครับ
เหรอ
อันนี้คือเราคั่วทิ้งเอาไว้แล้วเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ค่ะ เป็นลักษณะที่เริ่มเกรียมแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะลงเป็นหมูสามชั้น
อ่าหมูสามชั้น
ค่ะหมูสามชั้นแต่ว่านี่ต้องติดหนังด้วยนะครับค่ะ
อ่าหมูสามชั้นติดหนัง
ใช่ครับ ใช่ค่ะ ต่อไปใส่หมูบดนะครับ
หมูบด
อันนี้คือเราต้อง รวนจนกระทั่งเขาเอ่อเข้ากัน
อ๋อรวนจนเข้ากัน
ใช่ค่ะ ใส่กระเทียมก่อน ใส่หอมแดงไปนิดนึงนะครับจริงๆหอมแดงจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่เยอะไม่ได้เน้นมากใส่นิดหน่อยครับ
ใส่นิดหน่อยเท่านั้น โอ้แห้งมีน้ำมันจากสามชั้นเท่านั้นที่ออกมานะ
ครับ
ก็คั่วๆนะ
ครับ ก่อนที่มามีการปรุงรสนะครับเราก็จะใส่
หนังหมู
หนังหมูครับ
หนังหมูต้มซอยฝอย
ค่ะใส่พริกป่นถ้าจริงๆแล้วแต่ความชอบนะแต่นี่เราจะลงไปแบบลักษณะเอ่อเขาเรียกเอาพริกลงกลางๆแล้วตาลไปนิดนึงแต่ว่า
น้ำตาลนิดนึง
ควรจะใช้เป็นน้ำตาลธรรมชาติ
น้ำตาลธรรมชาติสีรำให้ออกรสชาตินิดๆเท่านั้น
ค่ะ ให้กลมกล่อม ครับ
อาจารย์อมรินทร์
ครับ
เส้นใหญ่ลวกเราก็ใส่ไว้ข้างหนึ่งนะ
ได้ครับอาจารย์
เผื่อใครไม่ค่อยชอบถั่วงอก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาก็ไม่ค่อยกินกันนะถั่วงอกเพราะกินผักสลัดฝรั่ง Red Oak Green Oak อะไรประมาณนี้เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เสร็จแล้วก็คือเราก็จะเอาที่คั่วเนี่ยนะครับ
อ๋อใส่ลงไปเลยอุ้ยตายเหมือนทำก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ
ราดไว้ข้างหน้า ครับ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะน่ากินคงจะเจ้มจ้นมากเลยนะเสร็จแล้วแล้วใส่อะไรอีกคะมีกระเทียมเจียว
ก็โรย กระเทียมเจียวครับ
อืม
อันนี้จะไม่สูตรนี้จะไม่ใช้ผักชีนะครับ
ไม่ใช่ผักชี
ไม่ใช้ผักชีดีครับ
แล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าขอชิม
ได้เลยจ้ะน้ำลายไหลเลยจ้ะน้ำลายแตกแล้ว
โอ้โห หอมมาก นี่ขอบคุณอาจารย์อมรินทร์มากเลยที่อุตส่าห์เปิดบ้านณเชียงของ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วตำรับที่เราทำมาหากินก็ไม่มีใครใจกว้างที่จะมาบอกแบบนี้แต่สำหรับวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และคุณผู้ชมที่ชมรายการยิ่งชิมยิ่งอร่อยก็โชคดีมากเราไม่ต้องไปเที่ยวเมืองเหนือเราก็ยังได้สัมผัสอาหารเหนือแท้ๆแล้วก็เป็นอาหารเหนือแบบสิบสองปันนาที่จะบอกกับคุณผู้ชมว่าไปเดินทั่วภาคเหนือไม่มีร้านอาหารไหนเขาทำขายกันหรอกเพราะมันเป็นตำรับประจำบ้านเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อมรินทร์มาก
ครับ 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 ครับยิน
อร่อยชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ร้องลั่นอยากชิมตัว